ณมนหายไปไหน ตะเอ ณมนหายไปไหนนะ ณมนอยู่ไหนนะ หาณมนไม่เจอ ณมนอยู่ไหน หรือว่าณมนออกไปวิ่งเล่นข้างนอก หาณมนไม่เจอเลยอ่ะ ณมนไปไหนอ่ะ หืม ตะเอ อยู่นี่เหรอ ฮะ อยู่นี่เหรอ เอ้ย ตะเอ ทำไมไม่นอนล่ะลูก หืม ทำไมไม่นอนคะ ทำไมไม่คะ ทำไมไม่นอนคะ ทำไมไม่นอนคะ หืม ทำไมไม่นอนคะ นางแค่ว่องนี่ ฮะ